สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สเตอร์ซิ่งค่ะ โทนี่ คอม ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาดูที่บ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราให้ช่างเทคนิคนะมาสอนเปิดไฮซุงค่ะ ก็หลังจากที่แฟนของบีนะเช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ บีก็จะพาเพื่อนๆนะไปทำงานเอ่อบ้านของลูกค้านะคะก็อยู่ถัดไปนะคะ ไม่กี่หลังนะขับรถก็ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เราก็เลยแวะมาที่นี่ก่อนนะ ตอนนี้นะคะ อากาศอยู่ที่สององศาค่ะเพื่อนๆ เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะ ก็เมียปัว มาเร็วแฟนบีก็แวะมาเอาเครื่องมือด้วยนะคะ Ja, warte. วันนี้นะคะเพื่อนๆแฟนบีก็จะเอามอเตอร์นะคะ มาใส่ไว้ให้ลูกค้าค่ะ Ist das ist gut oder nicht?
Gibst du mir die Kiste? Und dann zuerst die, da ist eine Pumpe mit achttausend, steht drauf.
Offen? Ja, ich schau. Wo ist das?
Ah, da ist fünftausend, dreitausend, das ist.
Okay.
Macht
Na, ich will sehen, wo ist das steht. fünftausend, dreitausend, achttausend. Aha,
fünftausend,
das ist fünftausend.
okay. Ja, Mama, passt schon. Ist schon gut.
Ja, ich höre hier.
Auspacken. So. Du Schatzi.
อะไรจ๊ะ
Du wachst da vorne, ich mach da rein und du wachst da. Ja. Sehr kompliziert.
Von die Leitung oder von da?
Ob es von der Leitung ist, da,
Ja, ja,
da hörst,
okay.
oder da.
Aha.
Hörst du? Da.
Ja.
Ich blase rein und du musst das hören. Irgendwo. Irgendwo.
Ja, der hier.
Gut, okay.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้แฟนของบีนะคะ ก็มาทำงานที่สเตอร์ซิง ปกติแล้วถ้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้แฟนของบีเขาก็จะไม่ได้ทำงานเซอร์วิส เขาก็จะทำนะคะ งานเซอร์วิสนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อน ลูกค้าท่านนี้นะคะ ปีนี้เราก็ทำสระว่ายน้ำให้เขาใหม่ช่วงหน้าร้อนของปีนี้ ปกติแล้วสระว่ายน้ำนี้ก็จะเสร็จไปตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะ เขาก็ต้องการที่จะติดมอเตอร์ที่มันเป็นเครื่องดันน้ำนะคะ ที่เวลาเราว่ายน้ำแล้วมันก็จะทำให้เราอะว่ายน้ำยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการสั่งนะคะทางออนไลน์ เขาก็สั่งของมานะทางแอปเหลืองนะคะ แต่ทีนี้ทางแอปเหลืองนะส่งของมาให้เขานะคะ ผิดบ้าน มันก็เลยต้องเอ่อรอให้เขาอะส่งของมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกินเวลานานมากๆเลย พอได้ของมาเสร็จแล้วเจ้าของบ้านเขาก็ติดตั้งเครื่องนะคะ จนเสร็จแล้ว หลังจากที่เจ้าของบ้านนะคะเขาติดตั้งเครื่องตัวนี้ไป ทีนี้แฟนของบีนะก็จะต้องมาติดตั้งมอเตอร์มาวางท่อ เวลาที่เรานะวางท่อนะคะ หรือว่าวางปั๊มน้ำลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งทางเทคนิคเสร็จเรียบร้อย แฟนของบีก็จะต้องไปซื้อไม้ละแนงนะคะ มาปิดช่องนะคะ ช่องโหว่ตรงนี้ตรงที่แฟนบียืนนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นช่องที่ใหญ่มาก แฟนของบีนะคะก็จะต้องมาออกแบบนะคะทำให้มันสวยงามด้วยนะเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้นะเราก็ทำไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้ว ทางแฟนบีนะคะเขาก็ไปแจ้งกับลูกค้าเนาะว่ามันหนาวแล้วนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยแกก็จะไม่ได้ทำงานแล้วงานมันก็จะได้ไปถึงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะคุยกันในเรื่องของงานนะคะ แต่ทางลูกค้าก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเอ่อแฟนบีนะคะไม่ได้ผิดเนาะเพราะว่าคือเราก็รอนะคะรอมอเตอร์นะคะ ทางที่ลูกค้าเขาสั่งเพื่อที่จะเอามาติดตั้งเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆนะคะ กินระยะเวลานานมากๆเลยนะ รอจนแบบว่า จนแบบเข้าหน้าหนาวเลยอ่ะเพื่อนๆ แล้วพอเข้าหน้าหนาวมามันก็ทำงานไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ ลูกค้าก็เข้าใจ ปีหน้านู้นแหละค่ะเสร็จแน่นอน <laughs> ปีนี้ไม่ทันแล้วนะคะ ยังไงก็ไม่ทัน เพราะว่ามันหนาวมาแล้ว วันนี้นะคะ ขนาดแฟนบอกว่าโอเคเอ่อเมื่อวานนี้ก็พากันนะคะ ไปซื้อมอเตอร์นะ เพื่อที่จะเอามาติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เมื่อวานนี้แดดออกอากาศดี แฟนก็เข้าใจว่าเออมันคงจะไม่หนาวมากนะคะ วันนี้นะออกมาจากบ้านนะคะ หนาวมากๆเลยเพื่อนๆ ก็ทำงานไปนะคะ ก็มือแข็งไปก็เข้าใจเขานะว่าอ๋อที่แกบอกว่าเวลาทำงานช่วงหน้าหนาวนะคะ มันทรมานมันเป็นแบบนี้เอง วันนี้บีก็ออกมาทำงานเป็นเพื่อนกับแฟนนะคะ ก็ช่วยกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ แกก็จะได้ไม่ต้องทำงานข้างนอกคนเดียวนานๆนะคะ เราช่วยอะไรได้หยิบจับ แกอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนช่วยหยิบช่วยส่งอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วยกันไปมันก็จะได้เสร็จเร็วๆ เพราะว่าอากาศมันหนาวมันทรมาน ก็นี่แหละค่ะก็เออมันมันเป็นงานที่ใช้เวลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องใช้สมองคิดนะคะ ต้องมาตัดท่อ ต้องความยาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นงานที่เอ่อใช้ความชำนาญนะคะในการทำเนาะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะพวกเราก็ทำงานนะคะ สู้ชีวิตกันมากๆเลย สู้กับงานไม่พอนะคะ ยังต้องมาสู้กับอากาศหนาว วันนี้ค่อนข้างที่จะหนาวมาก แล้วก็ไม่มีแดดนะคะ แถมยังมีลมด้วย อากาศก็เลยหนาวกว่าปกติค่ะ และตอนนี้นะคะงานของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียดายนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอากาศดีๆนะคะ ถ้าวันไหนที่อากาศดีๆ ก็ไม่แน่หรอกแฟนของบีอาจจะนะคะ ไปซื้อไม้ระแนงนะคะ แล้วก็มาปิดช่องว่างให้เขานะคะ แต่ก็ต้องดูที่อากาศด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็พากันเก็บข้าวเก็บของนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็ฝากคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ เอาวีดาเซน
เสร็จงานแล้วจ้ะเพื่อนๆ หนาวเกือบตาย <laughs> หนาวมาก น้องหมาต้องรอในรถนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะสกปรกนะ ไม่อยากจะอาบน้ำให้น้องดู ตัวนี้ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่ออกมาทำงานข้างนอกกันนะคะ เฮ้ย หนาวมากเลย แต่ว่าตอนนี้เสร็จงานแล้วนะคะ เฮ้ยหนาวมาก <laughs> สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโทนี่นะครับ ผมดื้อไหม ดื้อไหมลูก ดื้อไหม จะฮักดิ <laughs> ไปจ้ะเพื่อนๆกลับบ้านกัน
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.